พลิกนาฬิกาย้อนชะตานางร้าย ตอนที่ 14-15
จอห์นตั้งใจจะสืบเรื่องไวเคาลูฟจึงไปหาสหายเก่าของเขาซึ่งในราชอาณาจักรการจะได้เป็นทหารม้านั้นจะต้องได้รับการรับรองจากกลุ่มทหารม้าภายใต้ราชวงศ์เท่านั้นที่จะได้รับสิทธิ์ในการเป็นทหารม้าซึ่งทหารม้าส่วนใหญ่จะคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้ว หากเป็นเรื่องที่มกุฎราชกุมารเข้าไปเกี่ยวพันแล้วละก็หาพรรคพวกที่ทำงานจากกลุ่มทหารม้าแห่งราชอาณาจักรจะรวดเร็วที่สุด เขาไปหาโรเวลที่เคยทำงานในกลุ่มทหารม้าหมู่ที่ 5 ซึ่งพอจะรู้จักสนิทสนมกันอยู่เขาคือผู้ที่เคยดูแลความสงบเรียบร้อยบริเวณรอบปราสาทหมู่ 5 จนได้เลื่อนขั้นมาอยู่หมู่ 1 ได้รับมอบหมายอารักขาพระราชวงศ์และพระบรมวงศานุวงศ์ แม้ว่าจะมีความสามารถแต่ถ้าหากไม่มีพื้นฐานที่มั่นคงก็ไม่มีทางโดดเด่นได้เพราะนั่นเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในรอบ10 ปีอย่างไรล่ะ ยิ่งตัวเลขมากขึ้นความสำคัญและความยากของงานยิ่งต่ำค่าตอบแทนหรือการได้ทำงานภายใต้ขุนนางนั้นต่ำกว่าอย่างเห็นได้ชัด ทหารม้าที่มาจากชนชั้นขุนนางส่วนใหญ่จะได้รับมอบหมายงานที่ไม่ค่อยได้เจอกับจรและชาวบ้านทั่วไปเท่าไหร่นัก การเลื่อนขั้นจึงเป็นเรื่องยากพอๆกับการงมเข็มในมหาสมุทรดังนั้นทหารม้าที่ทนไม่ได้ส่วนใหญ่จึงเข้าไปทำงานในบ้านของชนชั้นสูงจรก็เช่นเดียวกัน จอนนี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยไม่ได้กลายไปเป็นท่านเคาโรสเส้นแล้วหรือ มาหาแกอย่างไรล่ะสหาย ฮ่าฮ่าเพอเจอหน้า โรเวลที่ไม่ได้เจอกับสหายเก่ามานานจึงไม่รีรอที่จะเข้าหาแม้จะเป็นผู้โด่งดังแต่ก็ไม่มีท่าทีเย่อหยิ่งใดๆและจอนก็ดูเหมือนจะโล่งอกคลายกังวลใจเหมือนกัน โรเวลเป็นเช่นนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วเพราะเป็นคนง่ายๆมีอัธยาศัยดีจึงเป็นที่พอใจของคนชั้นสูงได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นอย่างรวดเร็ว พวกเขาออกมาจากวังหลวงพลางหาที่บริเวณรอบๆเพื่อนั่งคุยเรื่องราวเก่าๆกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ซ้อมฟันดาบจนรุ่งสางเรื่องของขุนนางโง่เขลาที่ทำสัตว์เลี้ยงตนหายไปบริเวณรอบๆวัง ดันไปเจอที่โรงคอกม้าของเจ้าหญิงนอนกลิ้งอยู่ตรงนั้นอย่างไรเล่าฉันเหนื่อยแทบอ้วกออกมา ไปแตะม้าขององค์หญิงเข้าจะเกิดอะไรขึ้นล่ะก็หัวฉันจะหลุดบานะสิ แต่จะให้ฉันทำอย่างล่ะพวกเราไม่ใช่ทหารม้าหรอกเหรอก็ต้องพยายามทำงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่ แม้กระทั่งช่วยชีวิตแมวซนนั่นอย่างไรล่ะ เรื่องราวที่สุกงอมหาลั่งไหลไปกับกาลเวลา โรเวลในฐานะทหารม้าที่ถือเกียรติยศและชื่อเสียงเช่นนี้เขาสงสัยว่าจะเปิดปากพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนั้นหรือไม่จอห์นเทเบียร์ใส่ในแก้วที่ว่างพลางหาเวลาที่เหมาะสมในการสืบสาวเรื่องเนื่องจากเมาสุราเขาจึงพูดได้ไม่ชัดเจนแต่เมื่อสังเกตดูแล้วเหมือนกับเขาพยายามจะบอกอะไรบางอย่างเสียมากกว่า แต่ที่น่าแปลกคือองค์รัชทายาททำไมถึงปล่อยให้ไอ้ลูฟนั่นหนีไปได้ไม่อยากจะเชื่อเลย ไอ้นั่นนะหรือ ทำไมล่ะเมื่อ 2-3 วันก่อนไอ้นั่นไม่ได้หนีจากคดีค้ามนุษย์หรอกหรือ โรเวลส่ายหัวไปมาพลางกลอกตาสมองที่หยุดทำงานไปชั่วขณะเพราะแอลกอฮอล์ดูเหมือนว่าจะเรียกให้กลับมายากซะด้วย เขากลอกตาไปมาไม่พูดอะไรอยู่สักพักจู่ๆก็ทุบโต๊ะดังปังราวกับนึกออก เรื่องไวเคาลูฟนะหรือ ใช่ ไอ้นั่นนั่นแหละ ไม่รู้สิฉันไม่ได้ร่วมวางแผนเรื่องนั้นด้วยเลยไม่ค่อยรู้เรื่องนั้นเท่าไหร่หรอกแต่อีกไม่นานคงจะถูกจับได้ละมั้งฝ่าบาทลงคำสั่งตามจับตัวซะให้ว่อน นั่นสินะ จอนจับแก้วเบียร์พลางยิ้มเจือน หากไม่ได้ร่วมวางแผนด้วยก็จะไม่รู้รายละเอียดสินะ แต่อย่างไรซะเขาไม่สามารถกลับไปแบบนี้ได้ หากไม่นำข้อมูลสักอย่างกลับไปอาเรียอาจจะเปิดเผยความผิดของตนให้ทุกคนรู้ได้ชาติกำเนิดต่ำต้อยอย่างนางนั่นดูเหมือนว่าจะทำเรื่องแบบนั้นได้ตลอดเวลาอยู่แล้ว แต่จะว่าไปทำไมฝ่าบาทถึงปล่อยไวเคาลูฟหลุดมือไปได้ล่ะขนาดฉันยังไม่อยากจะเชื่อเลย ฉันก็ไม่รู้ ปกติแล้วพระองค์ไม่ได้เป็นคนที่วางแผนอย่างรอบคอบอยู่แล้วหรือถึงแม้ท่านจะอายุยังน้อยก็เถอะ ไม่รู้สิก็อาจจะเป็นเช่นนั้นได้ ไม่ใช่งานที่ยากเท่าไหร่นักทำไมถึงพลาดปล่อยไวเคาลูฟไปได้นะอย่างน้อยก็ต้องมีเหตุผลไม่ใช่หรือ นั่นสินะ ยิ่งคำถามของจอห์นมากขึ้นเท่าไหร่คำตอบของโรเวลยิ่งคลุมเครือเท่านั้นสายตาที่คลายความกังวลเมื่อครู่สักพักกลับกลายเป็นท่าทางที่แปลกตาไปสองแก้มที่แดงก่ำจากการดื่มสุราทำให้รู้ถึงปริมาณสุราที่เขาได้ดื่มเข้าไป เพราะจอห์นอยากจะได้ข้อมูลสักอย่างกลับไปจึงไม่ทันได้สังเกตว่าคำถามก็มีขอบเขตของมันเช่นกันโรเวลส่งสัญญาณราวกับการพบปะครั้งนี้เสร็จสิ้นแล้ว ใกล้จะได้เวลาเปลี่ยนกะแล้วขอโทษแกด้วยแล้วกันไว้เจอกันใหม่คราวหน้า น่าเสียดายไม่ได้เจอกันตั้งนาน ฉันก็เหมือนกันไม่ได้เจอกันตั้งนานต้องมาบอกลาแบบนี้ฉันก็เสียดาย ทั้งคู่ลุกจากที่นั่งพลางบอกลากันที่หน้าประตูวังจรที่ไหล่หอกำลังจะลุกออกจากที่นั่งทันใดนั้นโรเวลจับไหล่ของเขาพลางกระซิบเตือน ฉันแนะนำว่าแกอย่าขุดคุยเบื้องหลังของฝ่าบาทจะดีกว่านะ เข้าใจแล้ว แม้เขารู้สึกขอบคุณคำแนะนำจากเพื่อนแต่ก็ไม่สามารถทำตามได้เพราะฝ่าบาทที่ไม่เคยเห็นแม้แต่หน้ากับอาเรียที่สามารถข่มขู่เขาได้ทุกเมื่อแน่นอนว่าเขากลัวเด็กผู้หญิงคนนั้นมากกว่าอยู่แล้ว จอห์นที่คิดว่าจะกลับไปแบบนี้คงไม่ได้จึงพุ่งตรงไปยังคาสิโนเผื่อว่าจะได้เบาะแสอะไรเพิ่มเติมหากเป็นคนที่อยู่ในละแวกนั้นน่าจะรับรู้ข่าวสารอะไรมาบ้าง คาสิโนอยู่ห่างจากวังหลวงไปหน่อยแถวนั้นมีเพียงแค่ชาวบ้านอาศัยอยู่เท่านั้นเพราะมันสร้างมาจากเศษเงินเล็กๆน้อยๆของชาวบ้านตั้งแต่แรก ตึกที่เริ่มมีบ่อนการพนันเริ่มเติบโตขึ้นจากเงินที่มากองรวมกันจนตอนนี้มีการพัฒนาขนาดให้ยิ่งใหญ่ขึ้นสามารถเห็นแสงไฟได้ชัดเจนแม้จะมองจากที่ไกลๆแน่นอนว่าสิ่งนั้นเกิดขึ้นก่อนเรื่องของไวคาวลูฟตอนนี้จึงเหลือเพียงแค่ตึกใหญ่ทะมึนที่รกร้างไปแล้วมาแทนที่ เมื่อเวลาผ่านไปทุกอย่างเริ่มมืดมิดไม่มีแสงไฟจนทำให้มองเห็นทางได้ไม่ชัดเจนจอห์นหยิบตะเกียงเล็กออกมาแล้วจุดไฟเผื่อว่าจะมีร่องรอยเล็กๆอยู่บ้างจึงเดินไปทั่วอย่างไม่หยุดหย่อนไม่ว่าจะเป็นเศษแก้วที่แตกเป็นเสียงเล็กๆหรือลังที่บุบไม่มีสิ่งไหนที่พอจะเป็นร่องรอยเกี่ยวข้องกับองค์รัชทายาทเลย เขาก้มตัวลงหาร่องรอยตามจุดต่างๆอยู่สักพักจนปวดตัวเมื่อหันไปมองรอบๆก็เจอร้านค้าเก่าๆอยู่ ร้านขายของชำสินะ เป็นร้านขายของชำที่เคยไปตามหานาฬิกาทรายจากไฟที่ปิดอยู่ดูเหมือนว่าร้านจะปิดไปแล้ว จอห์นนึกถึงคำพูดของอาเรียเมื่อครั้งที่แล้ว บอกว่าไม่สามารถเข้าร่วมการประมูลได้สินะเลดี้อาเรียรู้เรื่องนั้นได้อย่างไรกัน เรื่องเล่าต่อกันของไวคาวลูฟเขาเองก็ยังสงสัยว่าอาเรียไปได้ยินข่าวลือจากใครก็ไม่รู้ที่ไหนกัน จอห์นคิดได้ว่าควรเดินไปหาร้านขายของชำเผื่อได้รู้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมอีกถึงจะไม่เปิดร้านแต่ก็อาจจะมีคนแก่อยู่ร้านก็ได้ชาวบ้านบางคนสร้างห้องเล็กๆด้านหลังร้านเพื่อเช่าที่พักอาศัยจอห์นจึงตั้งความหวังไว้ที่นั่น พอรู้จักกันบ้างไม่แน่อาจจะบอกความจริงอะไรสักอย่างที่รู้อยู่ก็ได้ อยู่ใกล้กับคาสิโนขนาดนี้ต้องได้เจออะไรบ้างแหละ จอห์นเคาะประตูร้านชำที่ดูเก่าคร่ำครึแล้วแต่ก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเปลืองแรงหรือเปล่านะแต่หากถอยกลับไปตอนนี้ก็มีแต่เสียดายเลยเคาะประตูอีก 2-3 ครั้งจึงได้ยินเสียงเอียดอาร์ตมาจากด้านในพร้อมกับเสียงฝีเท้าคอนอ ฉันไม่เปิดร้าน ผมมีเรื่องจะถามจึงมาที่นี่ถ้าตอบได้ผมจะให้50 ชิลลิ่ง ปึงปึง หลังจากเขาพูดจบประตูก็ถูกเปิดออกพบกับชายแก่ที่สีหน้าไม่ค่อยดีนัก เขาแง้มประตูเพียงเสี้ยวเดียวแล้วยื่นมือออกมาตรงช่องเล็กๆนั่นจอนหยิบเงิน50 ชิลลิ่งออกมาพลางเอาใส่มือเขาชายแก่ก้มลงดูจำนวนเงินพลางถามว่าสงสัยเรื่องอะไรกัน อย่ามัวระวังตัวมากไปเลยผมเป็นลูกค้าที่มารอบที่แล้วน่ะ มารอบที่แล้วเหรอ ชายชรามองจอนหัวจรดเท้าแต่ดูเหมือนจะจำไม่ได้จึงส่ายหัวไปมา พยายามบอกว่าไม่รู้ไม่รู้เท่าไหร่แต่เมื่อบอกว่ามาหานาฬิกาทรายเมื่อครั้งที่แล้วชายแก่ก็เบิกตาขึ้นดูท่าว่าจะนึกออกแล้ว ผู้เข้าร่วมประมูล จำได้แล้วหรือผู้คุ้มกันที่มาด้วยกันกับเลดี้นะครับ อ๋ออย่างนั้นหรอกเหรอเข้ามาด้านในก่อนสิ ชายชราเปิดประตูต้อนรับอย่างยินดีเชิญจรเข้ามาด้านใน เขาหาที่นั่งให้จอนพร้อมกับรินชาให้จอนรับน้ำใจของเขาเช่นกัน ฉันฟังคำของเลดี้เลยขายใบเข้าร่วมประมูลไปแล้วน่ะแล้วก็โล่งงอกไปที่ยังรักษาร้านนี้ไว้ได้เพราะอย่างน้อยก็ต้องคืนเงินที่ยืมมาน่ะ อย่างนั้นก็โล่งอกไป วันนี้เลดี้ไม่มาด้วยกันหรือ อ๋อเลดี้มีธุระส่วนตัวน่ะ จอห์นตอบพลางหาวไปด้วยเขาเฝ้าอาเรียตั้งแต่ช่วงเช้าตรู่จนถึงบ่ายหลังจากได้พบปโรเวลดื่มสุรากันจากนั้นก็ตามหาร่องรอยของฝ่าบาทอีกครั้ง อาจเป็นเพราะวันที่เขาทำหน้าที่อย่างหนักหนาสาหัสทำให้ความง่วงเข้าครอบงำกระดกน้ำชาลงไปไล่ความง่วงแต่ก็ยิ่งรู้สึกเหมือนตาจะปิดลงทุกทีแม้ว่าเขาจะพยายามที่จะขอน้ำเย็นจากชายชราที่พูดพล่ามไปก่อนหน้านี้แต่ตอนนี้เขาไม่แม้แต่จะมีแรงพูดอะไรออกไปได้เลย หลับแล้วหรือหลับไปแล้วจริงๆหรือเนี่ย ชายแก่ตบหน้าจอนสองสามทีดูให้แน่ใจว่าหลับจริงๆแล้วจึงเปิดไฟร้านของชำจนสว่างไปทั่ว ผ่านไปสักพักประตูร้านขายของชำก็เปิดออกพร้อมกับมีชายอีกสองสามคนเข้ามาด้านใน เขาบอกว่าหากมีคนน่าสงสัยเข้าให้รายงานผมเลยเปิดไฟนะครับดูแล้วคงจะไม่ตื่นไปอีกสักพักเลยครับ ชายแก่พูดพลางลูบนิ้วไปมา ชายผมดำคนนั้นพยักหน้าเนื่องจากไวเคาลูฟหายตัวไปแถวนี้จึงออกคำสั่งพ่อค้ารอบๆให้รายงานให้ทันทีเมื่อมีคนน่าสงสัย เมื่อได้ฟังเรื่องราวแล้วแม้ว่าจอห์นจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับไวเคาลูฟแต่คนพวกนั้นสัญญาว่าจะตกรางวัลให้กับผู้ที่รายงานไม่ว่าใครก็ตาม ที่จริงแล้วชายแก่ไม่ได้ฟังคำพูดของอาเรียทั้งยังไม่ได้ขายใบร่วมประมูลนั่นแต่เพื่อรางวัลรายงานผู้ต้องสงสัยจึงมอมยาให้จอห์นหลังจากนั้นจึงแจ้งเรื่อง ไปดูหน้าเขาสิ หลังจากชายผู้นั้นออกคำสั่งก็มีคนไปดูหน้าจอนที่กำลังสลบสนอยู่ผู้รับคำสั่งส่ายหัวพลางตอบว่าไม่ใช่ลูฟแต่กลับมีชื่ออื่นออกมาจากปากของเขา จอนขอรับเขาเคยทำงานกับกลุ่มทหารม้ากระหม่อมทราบมาว่าทำงานด้วยกันอยู่ไม่กี่ปีก็ไปเป็นผู้คุ้มกันให้ท่านเขาแล้วขอรับ ท่านเขาโรดเส้น แต่มีบุคคลหนึ่งที่ชายผมดำนึกออกเป็นหญิงสาวผมบลอนด์ที่ดูสะบักสะบอมเขาจำได้ว่าวันนั้นหล่อนขึ้นรถม้าที่มีตราสัญลักษณ์ประจำตระกูลหลังจากออกจากร้านขายของชำ ลืมเรื่องไวคาวลูฟยังไม่ถูกจับไปเสียสนิทเธอชื่อว่ามิเอลใช่ไหมนะ ดูเหมือนหล่อนจะเตือนชายชราราวกับรู้ว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้น หลังจากนั้นก็มีบุคคลที่เกี่ยวกับหล่อนมายังที่เกิดเหตุ เขารู้สึกใจร้อนกับคำพูดของเธอกลัวว่าข่าวลือจะแพร่กระจายออกไปจึงรีบวิ่งไปที่คาสิโนแต่โชคไม่ดีเนื่องจากตนวางแผนได้ไม่รอบคอบนักทำให้พลาดท่าไวเขาลูฟไปเสียแล้ว คิดไม่ถึงว่าจะต้องมาตามหาหล่อนแต่เมื่อได้เจอกับผู้คุ้มกันของโรสเซนอีกครั้งก็คิดว่าจะต้องตามหาหล่อนให้เจอให้ได้ สืบสวนท่านเคาโรสเซนอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับไวเคาลูฟก็เป็นได้ เป็นเรื่องยากที่เด็กหญิงจะสามารถรู้เรื่องพวกนี้ได้ตามลำพังท่านเคาโรสเซนอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้อยู่ไม่มากก็น้อย จะทำอย่างไรกับเจ้านี่ต่อดีขอรับ ก่อนอื่นปล่อยทิ้งไว้ก่อนเพราะยิ่งไปไหนมาไหนอาจจะยิ่งทิ้งร่องรอยไว้ทำให้ตามจับได้ง่ายขึ้น เขาจ้องเขม็งไปที่ใบหน้าของจอนอยู่นานเพื่อจะจดจำใบหน้าของจอนอย่างแจ่มแจ้งจากนั้นเขาได้ยินเสียงร้องจากที่ไกลๆราวกับตามหาใครอยู่เมื่อหันไปร่องรอยของไวเขาก็หายไปแล้ว จะต้องหาสาเหตุที่ทำให้เจ้าชายอย่างฉันทำงานพลาดให้ได้ เอ๊ะนี่ผมหลับไปตอนไหนเนี่ย โธ่จู่ๆก็หลับไปฉันตกใจแทบแย่ จอนขยี้ตาที่แทบจะปิดพลางลุกขึ้นเมื่อดูเวลาก็เกือบจะรุ่งสางแล้ว ไม่รายงานเรื่องทั้งยังปล่อยให้คฤหาสน์ว่างอีกจอนที่รีบลุกขึ้นจากที่นั่งก่อนจะออกไปจากร้านขายของชำก็หันไปถามชายชราอีกอย่าง อ้อไม่ทราบว่าได้เห็นตอนที่มีการบุกเข้าไปในคาสิโนหรือเปล่าครับ ฉันจะไปเห็นอะไรแบบนี้ได้อย่างไรกันอาจจะเกิดเรื่องขึ้นตอนดึกเลยนะ นั่นสินะเข้าใจแล้วครับ แม้จะเสียดายแต่ก็ไม่มีทางไหนที่จะสืบเรื่องเพิ่มได้อีกจึงออกมาจากร้านขายของชำแล้วตรงกลับไปยังคฤหาสน์ ในช่วงเวลาแบบนี้ยากต่อการจะเรียกรถม้ากลับไปกว่าจรจะถึงคฤหาสน์ก็ล่วงเลยไปจนพระอาทิตย์แล้วเมื่อกลับไปถึงก็น่าจะโดนเจ้านายลงโทษอีก ผ่านไปครึ่งวันแต่ก็ไม่สามารถสืบเบาะแสอะไรได้เลยเขามัวแต่กังวลจึงรายงานเรื่องให้อาเรียทราบในตอนเที่ยงวัน ขณะที่เขากำลังยืนรอรับโทษราวกับฟ้าจะผ่าลงมาแต่สุดท้ายเธอกลับไม่มีคำสั่งลงโทษใดๆกลับกันหล่อนบอกให้เลิกสืบเรื่องแล้วกลับไปพักผ่อนซะ ไม่ต้องโผล่มาจนกว่าฉันจะเรียกก็ได้ยังไม่ลืมเรื่องที่กำชับไปใช่ไหม ครับไม่ลืมเลยครับ อาเรียกำชับจอนว่าห้ามเอ่ยชื่อของตนเด็ดขาดหากถึงเวลาที่ต้องเอ่ยชื่อใครสักคนหนึ่งให้อ้างว่าเป็นเลดี้แห่งตระกูลโรสเซนเท่านั้น แต่จะว่าไปไม่ได้ข่าวอะไรตอนกลางคืนเลยเหรอ ขอรับอยู่ที่ร้านขายของชำทั้งคืนแต่ก็ไม่มีร่องรอยอะไรเลย ดีแล้วก็ต่อจากนี้ไม่ต้องโผล่หน้ามาให้ฉันเห็นอีกไปตามติดมิเอลโซ หมายถึงเลดี้มิเอลใช่ไหมครับ ใช่มิเอล รับทราบครับ อาเรียกล่าวขอบคุณพลางหยิบเหรียญทองให้ 3-4 เหรียญจอนโค้งหัวสมองทึบของตนอยู่หลายครั้ง หลังจากห้องนั้นไม่มีใครอาเรียจึงแสดงสีหน้าไม่พอใจใส่แจกันดอกไม้ที่จัดอยู่ในห้อง คืนนั้นไวเคาลูฟถูกจับอยู่แถวประตูคาสิโนนี่เจ้านั่นจะไม่รู้ได้อย่างไรกันน่าสมเพชเสียจริง ถึงเรื่องจริงนั้นจะไม่ได้ประกาศไปทั่วแม้พระอาทิตย์ตกดินไปแล้วจอนก็ยังไม่กลับมาจึงเรียกพอผู้คุ้มกันอีกคนให้ไปสืบข้อมูล เกือบเที่ยงคืนไวคาวลูฟที่ซ่อนตัวอยู่ในตู้ผนังโรงแรมก็ถูกจับตัวไปเขาโดนลากไปทั้งแบบนั้น คิดว่าจะถูกจับได้เสียอีกหรือว่าจอนจะโกหกเธอกันแน่นะหรือไม่ก็เพราะเอาหูไปนาเอาตาไปไร่เลยไม่รู้เรื่องอะไรเลย ยังไงก็ตามถึงจะเป็นหมาที่เอาไว้จับจุดอ่อนแต่เอาไว้ใกล้ตัวก็ไม่ดีเท่าไหร่นักหมาโง่เขลาเอาไว้ข้างๆตัวมิเอลให้แพร่ความโง่ก็คงจะดีถ้าเกิดโชคช่วยจะมีเรื่องที่ดีกว่านี้แหละ หากเป็นเช่นนั้นจะเลี้ยงไว้ใช้งานแล้วค่อยฆ่าทิ้งทีหลังก็ได้นี่นา แม้ว่าระหว่างนั้นจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ไม่มีเหตุผล แต่หลังจากไวคาวลูฟถูกจับได้แล้วอดีตก็น่าจะกลับไปเป็นแบบเดิม มิเอลยังคงโดนจับตามองอยู่ส่วนตนนั้นเป็นอิสระเมื่อโคจรไปถึงยอดเขาแล้วก็ต้องตั้งหลักให้มั่นและหาทางเพื่ออยู่รออดอ อาเรียไปหาแม่ของเธอที่ไม่ได้เจอกันนานชุดของแม่มีเครื่องประดับวิจิตรเปล่งประกายทั่วร่างกายราวกับเป็นเพชรตุ๊กตาเซรามิกที่ปั้นแน่ยิ้มภายนอกโดยที่ไม่รู้ว่าตนจะถูกฆ่าเมื่อไหร่ ดูเหมือนว่าจะพอใจที่ท่านเขาพาเธอเข้ามาในตระกูลเพื่อช่วยชีวิตไว้แม่ของเธอแทบจะไม่ได้เจอกับอาเรียเลยไม่มีอะไรให้ทำนอกจากเวลาที่รวมตัวกันดื่มชาก็จะใช้เวลาออกไปข้างนอกเพื่อซื้อเสื้อผ้าและเครื่องประดับ แต่ถึงอย่างนั้นอาเรียก็ไม่ได้เกลียดหล่อนหรือดูถูกอะไรเพราะการใช้ข้อดีของตนเพื่อยกระดับตัวเองขึ้นเป็นหนทางเดียวที่จะทำให้หล่อนมีความสุข ยิ่งไปกว่านั้นแม้จะไม่มีผลงานอะไรแต่หล่อนก็ไม่หยุดที่จะพัฒนาความสามารถของตัวเองต่างจากคนทั่วไปที่เมื่อไปถึงเป้าหมายจะหยุดอยู่เฉยๆไม่เดินต่อเพราะฉะนั้นหล่อนคือมืออาชีพทีเดียวนี่คือความดีความชอบที่ควรแก่คำชมเชยอยู่แล้ว ส่วนลูกสาวตนเองที่ยังไม่ชำนาญการแต่หากตั้งใจจริงๆอาเรียก็สามารถทำได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่องนี่เป็นดั่งของขวัญให้แก่ผู้เป็นแม่ที่หาเงินมาทั้งหมดลงทุนไปกับการแต่งตัวจึงช่วยให้ตนได้หลุดพ้นจากย่านสลัมได้ เคาติสที่กำลังเปลี่ยนต่างหูอยู่หน้ากระจกถามอาเรียทั้งที่ไม่หันกลับมามองอ มีเรื่องอะไรอีกเดี๋ยวจะต้องออกไปแล้วไม่มีเวลาแล้วนะ ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลยค่ะหนูอยากให้แม่หาครูสอนพิเศษมาให้สัก 3-4 คนคงจะดี ครูสอนพิเศษที่บ้านเหรอไหนบอกว่าไม่ชอบนี่แต่จะว่าไปแล้วพักนี้ลูกดูเปลี่ยนไปนะ ตอนแรกที่เข้ามาใหม่ๆแนะนำครูสอนพิเศษตัวต่อตัวให้ก็ปฏิเสธยิ่งกว่าอะไรยังจำได้ว่าลูกบอกไม่อยากเรียนจนลงไปดิ้นกับพื้น อย่างไรก็ตามเพราะการศึกษาเป็นสิ่งจำเป็นครูประจำตระกูลก็ได้มาสอนอาเรียอยู่บ้างไม่กี่ครั้ง แต่ทุกครั้งที่เธออวดสิ่งที่ตนได้เรียนรู้มาหล่อนก็โดนมิเอลทำให้อับอายอยู่ทุกครั้งเธอไม่มีกำลังใจจะพัฒนาการเรียนเพราะได้รับความอับอายมากกว่าความรู้ แต่ตอนนี้มันไม่เหมือนเดิมอีกแล้วเธอต้องเรียนรู้จึงจะสามารถพูดคุยกับคนอื่นได้ต้องสร้างความสัมพันธ์เพื่อที่จะสามารถหยุดการกระทำของนางนั่นได้ ตอนนี้ที่เธอยังเด็กอยู่แค่ใช้วิธีการเล็กๆน้อยๆก็ได้รับการเอ็นดูให้มาอยู่ฝ่ายเดียวกันแล้วแต่หากโตขึ้นดูท่าสถานการณ์จะต่างไปจากตอนนี้ เพราะนอกจากใบหน้าของเธอที่ทุกคนต่างชื่นชมแล้วอาเรียในอดีตกลับได้รับแต่การดูถูกและเมินเฉยอย่างสิ้นเชิง หากเป็นผู้หญิงที่มีแค่หน้าตาสวยก็จะถูกปล่อยให้ไปอยู่ในซ่องหรือถูกด่าว่าเป็นลูกสาวของหญิงโสเภณีมิเอลที่ถูกยกยอว่าเป็นเทวดานางฟ้าทั้งๆที่เธอเองไม่มีอะไรมากไปกว่าความอัปยศในหมู่ชนชั้นสูง การเชิญมางานเลี้ยงเป็นเพียงการเหลือบมองใบหน้าพอเป็นพิธีเท่านั้นไม่ใช่เพียงแค่เพื่อพูดคุยหรือทำความรู้จักกันจริงๆและเมื่อคนมารวมตัวกันก็มักมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความอับอายให้แก่คนที่ต่ำกว่าตัวเอง บางทีหากเป็นเชื้อสายบริสุทธิ์อาจจะไม่รู้ก็ได้ที่จู่ๆนางแพทย์สยาที่ขึ้นมาอยู่ในตระกูลชั้นสูงแต่กลับได้รับการปฏิบัติต่ำต้อยยิ่งกว่าตอนเป็นคนธรรมดาตอนนี้จึงพยายามสร้างความสัมพันธ์กับคนอื่นอย่างโง่เง่าถึงแม้จะเล็กน้อยแต่ก็ยังดีกว่าไม่มีเลย และยิ่งไปกว่าความรู้แล้วพวกวรรณกรรมก็ดีแม้จะมีอย่างอื่นที่อยากจะเรียนจริงๆก็เถอะแต่ตอนนี้ยังเรียนไม่ได้ยังไงซะก็ค่อยๆเรียนไปก็ยังทันแต่เรื่องการพัฒนาความสัมพันธ์เห็นทีจะรอช้าไม่ได้ เมื่อก่อนไม่เคยรู้เลยว่าคนที่คอยหนุนหลังให้มิเอลจะสามารถนำมาเข้าพวกกับตนเองได้ส่วนใหญ่หล่อนจะจ้างครูประจำตระกูลแล้วค่อยๆทำความสนิทสนมกัน แน่นอนว่าไม่ได้มาด้วยความสามารถของมิเอลเองถึงแม้อำนาจของท่านเขาจะเยอะแต่อย่างไรก็ตามสิ่งนั้นก็เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่เลยก็ว่าได้เพราะฉะนั้นอาเรียเองก็ต้องเตรียมคนคอยหนุนหลังให้ตนเองเช่นกัน ในตอนแรกเธอคิดว่าจะรับครูสอนพิเศษของมิเอลต่อดีไหมแต่นั่นเป็นความคิดที่โง่เขลายิ่งนัก ครูประจำตระกูลของมิเอลต่างเป็นที่รู้จักกันในชนชั้นสูงพวกเขาเกิดมาบนกองเงินกองทองเหมือนกับหล่อนคงไม่กล้าเข้าใกล้ตนที่เป็นหญิงร้ายเพราะกลัวว่าเลือดสกปรกจะเลอะตัวพวกเธอเข้า โดยปกติแล้วเหล่าเคาติสหรือทายาทของพวกนั้นไม่มีทางเชิญชวนให้อาเรียเข้ากลุ่มก่อนหรอกดังนั้นอาเรียที่ยังไม่รู้แม้แต่การทักทายอย่างถูกต้องจึงไม่สามารถสนทนากับพวกเธอได้เลย ไม่มีใครอยากจะมีปฏิสัมพันธ์กับอาเรียที่มีสถานะต่ำต้อยเลยมากไปกว่านั้นอาเรียเองก็รู้อนาคตอยู่แล้วข้อมูลใดๆจากพวกเขาที่มีอำนาจอยู่แล้วจึงดูไม่สำคัญอะไรเลย หรือบางทีแม้จะอยากได้รับข้อมูลจากพวกเขา แต่สุดท้ายแล้วพวกเขาก็เป็นกลุ่มที่เข้าถึงยากอยู่ดี แทนที่จะทำเช่นนั้นเอาพวกถูกผลักไสมาอยู่ฝั่งเดียวกับตนยังดีซักกว่าแม้พวกเขาจะต้องการอำนาจและมีความทะเยอทะยานแต่การทำตัวเป็นราชินีของคนพวกนั้นก็ดูจะทำให้ทุกอย่างเป็นไปอย่างที่ตั้งใจไว้ อย่างไรเสียคนที่อยู่รอดก็จะจัดแจงตัวเองเข้าวงโคจรมาเองเหมือนกับซาร่าอย่างไรล่ะ แน่นอนซาร่านะกลายเป็นมาเชอเนสด้วยความสามารถของเธอเอง ฉันนะต้องการคนแบบเธอที่สุด และอาเรียก็รู้จักคนแบบนั้นเป็นอย่างดีอยู่แล้ว คนส่วนใหญ่ที่มีเงินแต่ไม่มีพวกพ้อง คนที่เจอในปาร์ตี้ก็เป็นคนจำพวกนั้นอยู่ไม่น้อยเลย เพราะฉะนั้นพวกนั้นถึงได้เกาะติดกับพวกหล่อนที่มีดีแค่ใบหน้าอย่างไรล่ะ ท่ามกลางคนพวกนั้นอาเรียกลับนึกถึงชายผู้หนึ่งที่รักตัวตนของอาเรียอย่างจริงๆ มองข้ามผ่านหน้ากากจอมปลอมทุ่มเททุกอย่างให้และสามารถหนุนหลังตนได้ไม่เลวด้วย เพราะแม้เขาจะเป็นทายาทของครอบครัวจึงไม่สามารถหลีกเลี่ยงการแต่งงานของพวกขุนนางชั้นสูงได้ แต่สีหน้าที่เสียดายของเขาก็ยังคงชัดเจนอยู่ ถึงแม้ตอนนั้นจะไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกัน แต่ก็ยังเอาที่ดิน 2-3 แห่งและส่วนแบ่งธุรกิจมาให้อยู่เสมอ อาเรียเขียนรายชื่อ3คนนั้นที่นึกขึ้นได้ ใส่โน้ตกระดาษส่งให้แม่ของเธอแม่เธอมองชื่อในกระดาษนั้นสลับกับใบหน้าของอาเรีย เป็นสีหน้าราวกับถามว่าจะใช้ครูประจำตระกูลของพวกนี้จริงเหรอ ซาร่าลูกสาวของไวเคาลอเรนก็เป็นเช่นนั้นด้วย ช่างไม่มีวิสัยทัศน์เสียเลย เหตุใดถึงได้เป็นพวกไร้ประโยชน์เหมือนกันไปเสียหมด ถึงอย่างนั้นก็จะใช้อาจารย์สอนร่วมกับมิเอลไม่ได้งั้นหรือ เท่าที่รู้3คนนี้ไม่มีความรู้มากพอที่จะเป็นอาจารย์ประจำตระกูลนะ ทั้ง3คนในฐานะที่เป็นอย่างที่เธอพูด ไม่ได้ให้ความสำคัญอะไรมากต่างจากตระกูลชนชั้นสูงทั่วไปเพียงแค่เป็นภริยาของไวเขา2คนและท่านเขาอีกหนึ่ง แต่ทว่าอาเรียหวังความรู้ที่มากกว่านั้น แต่กลับไม่ใช่สิ่งที่หล่อนสามารถเลือกได้ เพียงแค่รู้หน้าค่าตาก็ทำให้พูดคุยกันได้อย่างราบรื่น งั้นก็แค่ไปที่คฤหาสน์นั่งคุยกันก็ได้นี่ สิ่งที่หล่อนหวังอีกอย่างหนึ่งคือขอเพียงแค่ได้พบกับชายทั้ง3คนที่หล่อนเคยพบในงาน หลังจากนั้นก็แค่ว่าจ้างอาจารย์ที่พอจะมีความสามารถมาสอนเธอเท่านั้น ลูกพอใจก็ดีแล้ว ที่จริงแล้วไปเที่ยวตามหาก็ยิ่งยุ่งยากอีก ไวเคาติสนำกระดาษโน้ตของอาเรียส่งให้ข้ารับใช้ของหล่อน ราวกับหมายความว่าจดหมายนั้นได้รับการตีตราเรียบร้อยแล้ว หล่อนจัดการทุกเรื่องของไวเคาติสเช่นนั้นเสมอมา แม้จะไม่ใช่เรื่องยากอะไรที่หล่อนต้องแบกหน้ารับ ทั้งการออกไปซื้อเสื้อผ้าเครื่องประดับเพราะงานมีขอบเขตของมัน และเนื่องจากงานนี้ไม่ใช่งานที่ยากอะไร หล่อนจึงออกจากห้องไปทันที เป็นเรื่องดีของอาเรียที่ได้พบกับไวเคาติสที่ทั้งฉลาดและมีไหวพริบที่พวกเธอได้พบกันก่อนหน้านี้เป็นเพราะไวเคาติสไว้นั่นไง ยินดีที่ได้พบท่านฉันเซนลีนภรรยาของท่านไวเคาไว้ค่ะ หญิงที่ไม่มีอะไรโดดเด่นดูธรรมดาจะเป็นอาจารย์สอนความรู้ของอาเรีย เธอเป็นลูกสาวคนเดียวของบารอน ว่ากันว่าเธอใช้ชีวิตอย่างปกติธรรมดาอย่างคนทั่วไปจนกระทั่งได้แต่งงาน หลังจากนั้นหล่อนก็ได้ลิ้มรสของการขึ้นตำแหน่งจากการแต่งงาน ถึงจะมีจุดต่างกันเล็กน้อยแต่ก็คล้ายกันกับเคาติสแม่ของอาเรีย แม่ของเธอหวังจะให้เธอได้แต่งงานกับชนชั้นสูง มีฐานะดีๆอย่างไรล่ะ เธอพูดกับอาเรียราวกับเป็นคำติดปาก ซึ่งคำนั้นอาฟอนบุตรชายของเธอที่เมาสุราจนพูดไม่รู้ความเคยกระซิบข้างหูอาเรียตอนนั้น แต่ทว่าเรื่องที่เขาจะแต่งงานกับเธอจะทำได้อย่างไรกัน ท่านแม่ก็หวังอยากจะให้ตามใจท่าน จึงร้องขอกับเธอเหมือนกับแม่ของตนไม่มีผิด นั่นทำให้อาเรียอดหัวเราะออกมาไม่ได้ แม้จะไม่ได้เลื่อนขั้นดูเหมือนว่าบารอนหวังจะให้ภรรยาคอยหนุนหลังตน แน่นอนว่าการที่ท่านเขาทอดทิ้งอาเรีย อาฟอนก็เลยได้แต่งงานกับบุตรสาวของไวเขาแทน เพราะฉะนั้นเขาต้องโปรดปรานอาเรียอย่างแน่นอน ไม่ว่าข่าวลือจะเป็นอย่างไร เธอก็เป็นบุตรสาวของบารอนและมีแม่คอยบงการชีวิต สิ่งที่ว่ามาทั้งหมดคือเหยื่อที่ดีสำหรับเธอเลยล่ะ เพราะเธอกำลังมองหาคู่แต่งงานที่ดีให้กับลูกชาย อาเรียจับชายกระโปรงพร้อมย่อเข่าลง โค้งคำนับอย่างสง่างามไม่เหมือนข่าวลือที่ว่าแต่อย่างใด ถึงแม้จะมียศที่สูงกว่าก็นอบน้อม นี่คือว่าที่ภรรยาในแบบที่ไวเคาติสตามหา ทันทีที่เห็นเธอปรับสีหน้าพร้อมทั้งยิ้มให้อย่างอ่อนโยน หนูฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ต่อไปก็เตรียมพร้อมที่จะเป็นของเล่นในกำมือของฉันหรือยังล่ะ ใบหน้าของอาเรียที่ส่งยิ้มไปให้ไวเคาติสไว้ไม่มีเงาแม้แต่เสี้ยวเดียว